สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้เหมียวมาอัปเดตนะคะเลื่อยยนต์ของยี่ห้อกระทิงดำสองรุ่นขายดีด้วยกันนะคะรุ่นแรกเลยจะเป็นตัว ห้าแปดศูนย์ศูนย์ นะคะและอีกรุ่นหนึ่งเป็นตัวรุ่น หกพัน หรือรุ่น หกสิบ นะคะลูกค้านะคะ ห้าแปดศูนย์ศูนย์ กระทิงดำตอนนี้มีทั้งหมด หก สีด้วยกันที่ร้านมีพร้อมส่งครบทุกสีเลยนะคะลูกค้าเวลาเลือกซื้อนะคะจะได้เรียกกันถูกว่า ตัวไหนสีอะไรรุ่นไหนรุ่นนี้เรียกแบบไหนอะไรยังไงนะคะทั้งสองรุ่นต่างกันยังไงคือตัว หกพัน ก้านสูบจะยาวกว่า ห้าแปด ลูกค้าไปย้อนดูคลิปดูได้หนูเคยแกะให้ดูแล้วนะคะทั้ง ห้าแปด และ หกสิบ เลยนะคะตัวนี้มันก็จะรอบจัดกว่าจะแรงกว่านะคะในส่วนของราคาลูกค้าดูตรงมุมด้านล่างซ้ายมือได้เลยท่านใดรีบสั่งซื้อโทรเข้ามาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรเดี๋ยวทิ้งไว้ด้านบนได้เลยนะคะอ่ะมาดูรายละเอียดกันค่ะลูกค้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะเล่าสเปคไป พร้อมๆกันกับให้ตากล้องแพนสี ไปพร้อมๆกันเลยนะคะลูกค้าตัวนี้เป็นสีแรกนะคะ สีดำเทาด้ามแดงลูกค้าตัวนี้จะเป็นซีรีส์แรกที่ห้าแปดทำออกมาเลยนะ และสีแดงเทา สีดำด้ามเขียว นะดำเทาด้ามเขียวและก็สีเขียวเทา นะอันนี้เป็นตัวรุ่นห้าแปดศูนย์ศูนย์ที่ออกมาใหม่เลยนะคะจะเป็นสีส้มเทานะคะหรือเหมียวจะเรียกเขาว่าส้ม เอ็น สาม และก็ดำเทาหรือดำ เอ็น สาม ดำเทาดำส้มนะคะหรือดำ เอ็น สาม ลูกค้าตัวนี้ ห้าแปดศูนย์ศูนย์ เป็นลานเบาทุกตัวนะคะทุกสีไม่มีลานหนักทุกรุ่นนะคะทั้งทั้งห้าแปดนะคะทุกสีไม่มีลานหนักทำแค่ลานเบานะคะลูกสูบเขาจะอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสอง มิล แล้วก็สเตอร์เป็นสเตอร์แหวนเบอร์ สามทับแปด นะคะ เอ่อแหวนลูกสูบสองแหวนเนาะที่ลูกค้าชอบถามกันนะคะ เดี๋ยวเหมียวให้ดูตัวใกล้ๆพร้อมๆกันทุกสีเลย ท่อเป็นท่อสองรูนะคะลูกค้า มีลูกค้าหลายท่านถามหาท่อรูเดียวหรือท่อเก็บเสียงนะคะไม่มีด้วยนะคะลูกค้าต้องขออภัยด้วยแล้วก็ไฮไลท์เลยนะคะคลิปนี้อัปเดตก็คือตัวห้าแปดศูนย์ศูนย์นะคะไม่มีกรองอากาศแบบพลาสติกแล้วจะเป็นกรองอากาศแบบกระดาษแบบนี้หมดแล้วเป็นกรองอากาศแบบรุ่น หกพัน ทุกสีเลยลูกค้านะคะ อันนี้สีแดงเทา สวยนะ งานเนียน งานเนียนงานละเอียดทุกสีเลยนะคะตัวนี้สีดำเทาด้ามแดงนะคะเวลาสั่งซื้อดำเทามันมีสามดำเลยกรองอากาศก็เป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้รู้สึกจะเป็นตัวแรกเลยมั้งที่ทำกรองอากาศออกมาใหม่นะคะสีแรกเลยสีดำเทาด้ามแดงนะคะอันนี้ดำเทาด้ามเขียวตัวนี้ก็แจ่ม นะคะ มือดึงสตาร์ทก็จะเป็นแบบนี้ ดีไซน์ใหม่ด้วยนะคะ ทุกสีเลย แล้วก็มาเป็นเขียวเทา เห็นชัดไหมพี่หมุนให้ลูกค้าดูครบชัดไหม
ชัดมาก
นะคะ มือดึงก็เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เขียวเทา ในกล้องบางทีบางบางทีอาจจะดูฟ้าๆนะคะลูกค้ากรองอากาศเป็นแบบนี้ อะไหล่มีขายนะคะลูกค้ากรองอากาศมีมีขายทั้งชุดเลยนะคะ ทั้งห้าแปดแล้วก็ทั้งของหกพันนะคะ ตัวนี้ตัว เอ็น สาม นะคะ เป็นตัวโฉมใหม่ของห้าแปด สีส้มเทา สวิตช์ปิดเปิดเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ ลูกค้า งัดขึ้นงัดลงแบบนี้ค่ะ มีหกสีนะคะ และก็ดำเทาดำส้ม สวยไหม เลือกไม่ถูกเลยลูกค้านะคะ มือดึงก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ตัดด้วยสีส้มแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเคยแกะลูกสูบแกะภายในให้ดู แล้วนะคะ ของตัวห้าแปด หกพันก็ด้วย อ่ะ มาดูรุ่นที่สองขายดี ขายดีอันดับสองนะคะ ตอนนี้จะเป็นตัว หกพัน หรือตัว หกสิบ ตัวนี้นะคะลูกค้า ลูกสูบไซส์เดียวกันเลยกับห้าแปดนะคะ ลูกสูบจะอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสอง มิลนะคะ เอ่อ ก้านแต่ว่าก้านสูบเขาจะยาวกว่า ลูกค้าไปย้อนดูคลิปได้นะคะ ดีไซน์ตรงฝาลานจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ และรหัสของเขานะคะ <coughs> จะ จะเขียนว่า บี ซี เอส หนึ่งห้าสอง นะคะ ถ้าเป็นสีเขียวจะเขียนว่า อี จี หก นะคะ กล่องก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเป็นสีดำนะคะ รหัสตรงฝาลานสตาร์ทนะคะ จะเขียนว่า บี ซี เอส หนึ่งห้าสอง อี บี หก แบบนี้นะคะลูกค้า ฝาลานทรงฝาลานจะเป็นดีไซน์ทรงสามเหลี่ยม รุ่น หกพัน หรือรุ่น หกสิบ นะคะ จะมีแค่สองสี ก็คือเขียวเทานะคะ และดำเทา อ่ะ เดี๋ยวเหมียวให้ดูตัวสีเขียวก่อน เป็นลานเบาเช่นเดียวกันนะคะ ไม่มีลานหนักนะคะ น้ำหนักจะอยู่ที่ ห้าโลหนึ่งขีดยังไม่รวมบาโซ่นะคะ แล้วก็สีดำค่ะ ดำเทา ดีไซน์จะคล้ายๆกันนะคะลูกค้า body ภายนอกบางทีอาจจะดูคล้ายๆกันกับห้าแปดนะคะ แต่ภายในต่างกันนะ ภายในไม่เหมือนกันนะคะลูกค้า เหมียวมีพร้อมส่งนะคะ พร้อมจำหน่ายแล้วก็สินค้าของเหมียวของแท้ทุกชิ้นนะคะ แล้วก็สามารถเปิดของเช็คของดูก่อนจ่ายตังค์ได้นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มทุกจังหวัดลูกค้า ท่านใดนะคะ สนใจสั่งซื้อนะคะ โทรเข้ามาแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรได้เลย กระทิงดำร้อนไม่ดับนะคะ ร้อนแล้วดับเอาคอยไปฟรีเลยนะคะ เดี๋ยวประกันคอยแล้วก็พวกอะไหล่ให้สามเดือนนะคะ ลูกค้านะ ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ จำหน่ายทั้งประเทศไทยและประเทศลาวค่ะ อ่ะ อะไรอีกเดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะคะ แค่นี้นะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ ฝากคลิปและก็ฝากสินค้าของไว้ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ เมื่อสักครู่เดี๋ยวลืมให้ดูของแถมนะคะ ลูกค้าสิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปมีอะไรบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวลูกค้าดูเลยนะคะ ก็จะมีบาร์นะคะ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งค่ะ หนึ่งอันนะคะ หัวเฟืองนะคะ ถูกกฎหมายค่ะ โซ่นะคะ สิบเอ็ด นิ้วครึ่ง หนึ่งเส้น ชุดถุงเครื่องมือ หนึ่งถุง ที่ตวงน้ำมันค่ะ คู่มือนะคะ และมือเบรกนะคะ ฝาเบรกนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ได้ไปสินค้าชิ้นไหนไม่ครบตามนี้นะคะ โทรเข้ามาแจ้งเหมียวได้เลยนะคะ เดี๋ยวเหมียวส่งตามไปให้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ